สวัสดีครับ ผมวินัยนนทคุณ นายกเทศมนตรีตำบลนิคมทุ่งโพธิ์ทะเล ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ไทย เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นขนบธรรมเนียมอันดีงามของคนไทย ยังเป็นวันผู้สูงอายุ วันครอบครัว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนไทย เนื่องในวันมหาสงกรานต์กับผม และคณะผู้บริหารสมาชิกสภา พนักงานเทศบาล ข้าราชการของเทศบาลทุกท่าน กับผมขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนิคมทุ่งโพธิ์ทะเล จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความสวัสดิภาพ ครอบครัวพักผ่อนด้วยความปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจน เมาไม่ขับนะครับ